สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK Review ช่องนี้จะพาทุกคนไปพบกับโลกของยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์และเทคโนโลยีการขับเคลื่อนที่น่าตื่นเต้นที่สุด เราจะรีวิวเชิงลึกและอธิบายให้เห็นทั้งสเปค ฟีเจอร์รวมถึงประสบการณ์การใช้งานจริง เพื่อให้คุณได้รับข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจ และวันนี้สิ่งที่เราจะพูดถึงคือหนึ่งในรถออฟโรดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ 2026 Thai Rung TR Transformer 6x6 รถอเนกประสงค์สายพันธุ์ไทยที่ก้าวเข้าสู่ระดับสากลอย่างแท้จริง เมื่อพูดถึงชื่อไทยรุงหลายคนจะนึกถึงความเป็นแบรนด์ยานยนต์ไทยที่สร้างสรรค์รถยนต์ในแบบที่ตอบโจทย์ความต้องการพิเศษของผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นรถสำหรับหน่วยงานราชการ รถกู้ภัยรถทหาร หรือแม้กระทั่งรถออฟโรดสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย และในปี 2026 พวกเขาได้ยกระดับไปอีกขั้นกับ TR Transformer 6x6 ที่มาพร้อมการออกแบบและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด การดีไซน์ภายนอกของ Transformer 6x6 มาในสไตล์ที่แข็งแรงดุดันและมีเอกลักษณ์ตัวถังขนาดใหญ่พร้อมมิติยาวและกว้างเป็นพิเศษเพื่อรองรับระบบขับเคลื่อน 6 ล้อ กระจังหน้าแบบใหม่ที่ใช้เส้นสายเหลี่ยมชัดเจนพร้อมโลโก้ไทยรุงขนาดใหญ่สะดุดตากันชนหน้าถูกเสริมด้วยเหล็กและชุดไฟเลดที่มีความสว่างสูงพร้อมไฟสปอตไลท์สำหรับการลุยในพื้นที่ทุรกันดาร เส้นสายด้านข้างเน้นความแข็งแรงล้อขนาดใหญ่ที่หุ้มด้วยยางออฟโรดแบบ mud terrain ขนาด 35 นิ้วที่สามารถบดทุกสภาพถนนได้สบาย ส่วนด้านท้ายมาพร้อมกระบะขนาดใหญ่ที่สามารถบรรทุกสัมภาระหนักได้อย่างเต็มที่ โครงสร้างทั้งหมดถูกเสริมความแข็งแรงด้วยวัสดุเหล็กกล้าคุณภาพสูง แต่ในขณะเดียวกันก็ควบคุมน้ำหนักไม่ให้มากจนเกินไป ระบบกันสะเทือนใหม่ได้รับการออกแบบเฉพาะสำหรับ 6x6 โดยใช้คอยล์สปริงคู่และโช้คอัพที่สามารถปรับค่าความแข็งได้เพื่อให้เหมาะกับสภาพเส้นทางทุกประเภท ขุมพลังของ TR Transformer 6x6 มาจากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 3.0 ลิตร 4 สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ 250 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลกว่า 600 นิวตันเมตร ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่มีการปรับอัตราทดเกียร์ให้เหมาะกับทั้งการวิ่งบนทางเรียบและการลุยออฟโรด ระบบขับเคลื่อน 6 ล้อสามารถเลือกปรับได้ทั้งโหมด 4x4 และ 6x6 ตามความจำเป็น ซึ่งในโหมด 6x6 จะกระจายแรงบิดไปยังล้อทุกล้อเพื่อให้ผ่านเส้นทางที่โหดที่สุดได้โดยไม่สะดุด สมรรถนะการลุยเป็นอีกจุดเด่นที่ไม่สามารถมองข้ามได้ Transformer 6x6 สามารถปีนไต่ทางชันได้มากกว่า 45 องศาลุยน้ำลึกได้กว่า 800 มิลลิเมตร และมีระยะความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถเกือบ 350 มิลลิเมตร ทำให้ไม่มีสิ่งกีดขวางใดที่เป็นอุปสรรค แม้จะเป็นโคลนหรือลานหินก็ยังไปได้อย่างมั่นใจ ระบบเฟืองท้าย Limited Slip และ Disc Locker ช่วยให้การยึดเกาะดีขึ้นแม้ในสถานการณ์ที่ล้อใดล้อหนึ่งสูญเสียแรงเสียดทาน ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่หมดเพื่อสร้างสมดุลระหว่างความดุดันและความสะดวกสบาย เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบทำความร้อน จอแสดงผลดิจิทัลขนาด 12 นิ้วเชื่อมต่อกับระบบ Infotainment ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงจากแบรนด์ชั้นนำที่ให้เสียงกระหึ่มทุกการเดินทาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 3 โซนทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้รับความเย็นสบายเท่ากัน ความปลอดภัยก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น Transformer 6x6 มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมเสถียรภาพ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบช่วยออกตัวบนทางชัน และกล้อง 360 องศาที่ช่วยให้การขับในพื้นที่แคบง่ายขึ้นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีระบบ Adaptive Cruise Control และ Blind Spot Monitoring ที่ทำให้แม้รถจะมีขนาดใหญ่แต่การขับใช้งานบนถนนจริงก็ยังสะดวกและปลอดภัย ในการทดสอบการขับขี่ Transformer 6x6 แสดงให้เห็นถึงความสมดุลที่น่าทึ่ง แม้จะมีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากแต่พวงมาลัยไฟฟ้าที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้การควบคุมง่ายดาย ความนุ่มนวลของช่วงล่างทำให้การขับบนถนนดำปกติไม่กระด้างจนเกินไป และเมื่อเข้าสู่โหมดออฟโรดทุกอย่างก็แสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ พลังเครื่องยนต์ที่ส่งต่อไปยังทั้ง 6 ล้อทำให้รถผ่านอุปสรรคได้อย่างราบรื่นและมั่นคง ด้านการใช้งานจริง Transformer 6x6 สามารถรองรับผู้โดยสารได้ 5-7 คนขึ้นอยู่กับการเลือกคอนฟิกเบาะหลังสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ ซึ่งเหมาะกับทั้งการเดินทางไกลสำหรับครอบครัวหรือการใช้งานในภารกิจสมบุกสมบัน ตัวรถยังถูกออกแบบให้รองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมหลากหลาย เช่นแร็คหลังคาวิน ไฟฟ้า หรือชุดกันชนเสริมทำให้สามารถปรับแต่งเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างกันได้ สิ่งที่น่าสนใจคือแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่และมีระบบ 6x6 แต่ Thai Rung ก็ใส่ใจเรื่องความประหยัดพลังงาน เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ 10-12 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและน้ำหนักรถทั้งหมด นอกจากนี้ยังรองรับเชื้อเพลิงดีเซลมาตรฐาน B20 ที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงและยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น 2026 Thai Rung TR Transformer 6x6 ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ออฟโรดธรรมดา แต่มันคือตัวแทนขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยที่ก้าวไปอีกระดับ การออกแบบที่แข็งแกร่งเทคโนโลยีที่ทันสมัยสมรรถนะที่ไม่เป็นรองใครและการใช้งานที่ครอบคลุมทุกสถานการณ์ทำให้รถคันนี้ไม่เพียงแต่เหมาะกับการใช้งานเฉพาะทางของหน่วยงานหรือกองทัพ แต่ยังเหมาะกับผู้ที่รักการผจญภัยและต้องการรถที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่อย่างแท้จริง นี่คือทั้งหมดที่ JK Review นำมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับ 2026 Thai Rung TR Transformer 6x6 หากคุณชื่นชอบการรีวิวในสไตล์นี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเรา และเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาที่เข้มข้นยิ่งขึ้น เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ